สวัสดีค่ะ ทีมนิธิยานยนต์นะคะ วันนี้ขอนำเสนอ รถเข้ามาใหม่สุดหล่อของเรา Honda City Top HV ปี 2009 หรือปี 2552 ค่ะ ป่าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมตัวรถกันก่อนนะคะ ตัวรถสวยมาก รถสวยเดิมไม่เคยผ่านอุบัติเหตุมาก่อนนะคะ เสนอขายอยู่ที่ 298,000 ราคาต่อรองได้ค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าต้องการซื้อสดหรือราคาผ่อน สามารถปรึกษาติดต่อได้ที่ 0616255682 นิธิยานยนต์สหขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไปเราไปดูข้างในตัวรถกันก่อน ข้างในตัวรถ สวยค่ะ ภายในสวยสะอาด เบาะหุ้มหนัง ทั้งคันนะคะ ไปดูฝั่งคนขับกันค่ะ ฝั่งคนขับตัวนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ สวยสะอาดดูข้างใน ข้างหลังค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราไปชมห้องเครื่องกัน นี่ค่ะ มาชมตัวห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ห้องเครื่องสวยการันตีได้ค่ะ วิ่งไกลได้สบายเลยนะคะ คันนี้เสนอขายที่ 298,000 บาท ย้ำนะคะ 298,000 บาท ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ ทีมยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไปลองฟังเสียงเครื่องกันค่ะ ไปกัน เครื่องสวยๆ นี่ เครื่องใหม่ๆสวยๆเลยค่ะ รับประกันเครื่องดีมากนะคะ ราคาผ่อนสบาย ราคาดาวเป็นกันเองค่ะ คุยได้นะคะ ถ้าสนใจทีนจะแปะเบอร์โทรและรายละเอียดไว้ที่หน้าคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีนด้วยนะ รถสวยสภาพนางฟ้าต้องนิธิยานยนต์เท่านั้นค่ะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ